ค่ำคืนนี้มาดูกันทั้งหมด หก คู่ของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับ
ไปดูผลงานเมื่อคืนกันก่อนละกันครับจากนับรับตังของเรานะครับเรียกกันว่าจานเด็ด พี่ท่านไหนตามเหลาเนี่ยโปรตุเกสก็ถือว่าได้หูมาหนึ่งข้างนะครับชนะเดนมาร์กไปสามประตูต่อสองนะครับส่วนคู่อื่นในหน้าช่องเนี่ยจอร์เจียเปิดหัวอย่างสวยเลยนะครับสามทุ่มตรงชนะอาร์เมเนียไปได้ถึงหกประตูต่อหนึ่งนะครับฮังการีกับสกอตแลนด์ปล่อยจอยเฉยเลยนะครับฮังการีเนี่ยแพ้ตุรกีไป สามศูนย์ เช่นเดียวกับสกอตแลนด์ที่แพ้กรีซไป สามศูนย์ นะครับช่วงดึก มีมาคืนให้นะครับฝรั่งเศสเนี่ยมาตามนัดครับเปิดบ้านชนะโครเอเชียไปสองประตูต่อสองต่อเวลาพิเศษไปนะครับสเปนกับทางด้านของเยอรมนี เสมอนะครับโอ้สุดมันเลยครับมีสกอร์สูงกันทั้งนั้นนะครับสเปนเนี่ยเสมอเนเธอร์แลนด์ไปสองประตูต่อสองนะครับเยอรมนีเสมออิตาลีไปสามประตูต่อสามนะครับทางด้านของโปรตุเกสเอาชนะเดนมาร์กได้ สามสอง ใครได้กำแพงที่หนึ่งเม็ดเจ้าไปใครได้กำแพงที่ครึ่งครบลูกก็ถือว่าหูหนึ่งข้างนะครับเบลเยียมชนะยูเครนไปถึงสามประตูต่อศูนย์ครับยูเครนมาเสียสมาธิในช่วงท้ายเกมนะครับโอ้โดนเฉือนไปนะครับค่ำคืนนี้พี่ท่านไหนอยากรับจันเด็ดจันชุดรวมถึงทางด้านของเหล่าเข้าสูตรนะครับก็สามารถทักทายกันได้ที่ แอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ เดี๋ยวเราจัดให้เหมือนเดิมครับมากันแบบเต็มๆแบบนี้ทุกวันนะครับวันนี้ไปตามกันต่อครับ
คู่แรกเริ่มกันที่เที่ยงคืนตรงลิทัวเนียเจอกับทางด้านของฟินแลนด์นะครับตีสองสี่สิบห้าอังกฤษครับทีมมหาชนคนรถแห่อย่างเรานะครับวันนี้ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของลัตเวียนะครับโปแลนด์เจอกับมอลต้านะครับซานมาริโนวันนี้เนี่ยเจอ งานค่อนข้างที่จะหนักครับโรมาเนียบุกมาเยือนนะครับแอลเบเนียเจอกับอันดอร่าแล้วก็คู่สุดท้ายบอสเนียเปิดบ้านรับการเยือนของไซปรัสนะครับช่วงนี้เหนียวเหลือเกินนะครับสำหรับทางด้านของไซปรัสหกคู่ค่ำคืนนี้จัดกันกับเหลาอีกเช่นเคยครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของลิทัวเนียครับเปิดบ้านรับการเยือนของฟินแลนด์นะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดเป็นลิทัวเนียบุกไปเยือนฟินแลนด์แล้วก็ชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ย้อนไปปีสองพันสิบสี่นู่นเลยนะครับ ผลงานของลิทัวเนียช่วงหลังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับผลงานในลีกเนี่ยในทางด้านของสโมสรในยุโรปทำผลงานดีแต่ทีมชาติไม่ค่อยจะเอาอะไรเท่าไหร่นะครับแพ้มาห้านัดติดแล้วนะครับผลงานสิบนัดหลังเนี่ยชนะแค่สองเสมอหนึ่งแพ้ไปเจ็ดนัดล่าสุดบุกบุกไปเยือนโปแลนด์นะครับแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ถือว่ายังไม่ได้เสียหายอะไรมากครับประตูได้เสียลบแค่หนึ่งเท่านั้นเยือนโคโซโวแพ้ หนึ่งศูนย์ ครับไปเยือนไซปรัสก็แพ้สองประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านล่าสุดก็แพ้ให้กับโรมาเนียไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับแฮนดิแคปสิบนัดทำเงินแค่สามครับแพ้ไปหกเจ้าไปหนึ่งสกอร์สูงสี่สกอร์ต่ำไปหกนัดหน้าลิทัวเนียเจอมอลต้านะครับทางฝั่งของฟินแลนด์กันบ้างครับนัดล่าสุดเก็บสามแต้มสำคัญมาได้นะครับเปิดบุกไปเยือนทางด้านของมอลต้าชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับฟินแลนด์ก็ถือว่านัดนั้นทำเงินให้กับเหลาพอสมควรนะครับ ผลงานสิบนัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ถึงเจ็ดก็จริงแต่เจอกับทีมค่อนข้างที่จะใหญ่ใน Nations League นะครับสกอร์แล้วก็ฟอร์ม แล้วก็สถิติเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเจอทั้งกรีซเจอไอร์แลนด์เจออังกฤษนะครับแล้วก็ เจอทีมใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับที่แพ้ไปใน Nations League นะครับแต่อุ่นเครื่องเนี่ยก็ยังมีชนะเอสโตเนียสองประตูต่อหนึ่งได้อยู่นะครับผลงานสิบนัดแฮนดิแคปกินไปสามครับเจ้าสองแพ้ห้าสกอร์สูงหกสกอร์ต่ำไปสี่นะครับก็ถือว่ายิงได้ครับช่วงนี้นัดล่าสุดก็ทำสามแต้มมาได้สำคัญเลยนะครับมีลุ้นที่จะเข้ารอบลึกๆอยู่สำหรับทางด้านของฟินแลนด์ในปีนี้ที่จะไปบอลโลกนะครับ คู่นี้ฟินแลนด์เปิดกำแพงปปเท่านั้นนะครับเราก็ยังมองว่าทางฝั่งของฟินแลนด์เหนือกว่านะครับไปเยือนลิทัวเนียถึงแม้ว่านัดนี้เนี่ยลิทัวเนียเข้ามาค่อนข้างที่จะเข้มนะครับคัดเลือกตัวผู้เล่นมาค่อนข้างที่จะสวยทีเดียวตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับแต่ฟินแลนด์อาศัยสปีดบอลแล้วก็ความเร็วของนักเตะน่าจะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เปิดไปกับฟินแลนด์ครับที่กำแพงปปครับไปต่อกันที่คู่ทางด้านของอังกฤษครับคู่เรียกกันว่าขวัญใจมหาชนคนรถแห่เลยนะครับอังกฤษวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของลัตเวียนะครับ นัดล่าสุดอังกฤษก็เปิดบ้านชนะแอลเบเนียไปสองประตูต่อศูนย์ในนัดแรกของกลุ่มนี้นะครับก็นำเป็นจ่าฝูงอยู่ผลงานอังกฤษสิบนัดหลังนะครับย้อนกันไปดูสถิติกันสักนิดนึงนะครับสิบนัดชนะไปเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้แค่สองครับที่แพ้เนี่ยแพ้สเปนนะครับ กับแพ้ทางด้านของกรีซในบ้านใน Nations League นะครับเปิดหัวมาดีครับในคัดเลือกบอลโลกนะครับในกลุ่มนี้นะครับผลงานก็ค่อนข้างที่จะดูดีทีเดียวเรียกนักเตะกันมา หลักๆวันนี้เนี่ยโคพาเมอร์อาจจะลงสนามไม่ได้ครับเจ็บนะครับลูกทีมของโทมัสทูเคิล นัดหน้าอังกฤษเนี่ยเจออันดอร่านะครับผลงานแฮนดิแคปสิบนัดทำเงินห้าครับแพ้ห้าสกอร์สูงหกสกอร์ต่ำไปสี่นัดนี้สกอร์สูงน่าจะสูงโล่แต่ไกลเลยนะครับมาดูลัตเวียบ้างครับเก็บสามแต้มสำคัญมาได้มาอยู่อันดับที่สองรองจากฝูงจากอังกฤษนะครับไปเยือนอันดอร่าล่าสุดชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเจออาร์เมเนียเจอมาซิโดเนียนะครับแพ้ไปสองนัดเสมอกับหมู่เกาะแฟโรในเกมเยือนหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็เป็นนัดที่สองของลัตเวียที่ต้องออกมาเยือนนะครับอังกฤษก็เฝ้าบ้านสองนัดแล้วกลุ่มนี้นะครับมีอังกฤษลัตเวียเซอร์เบียอันดอร่าแอลเบเนียนะครับก็น่าสนใจทีเดียวสามแต้มสำคัญสองนัดล่าสุดอ่านัดล่าสุดของทั้งสองทีมไม่ว่าจะอังกฤษแล้วก็ลัตเวียมีผลแน่นอนนะครับสำหรับทางด้านของทีมเซอร์เบียนี่ยังไม่ได้เตะนะครับในกลุ่มนี้แฮนดิแคปอังกฤษเปิดมาแพงเหลือเกินครับสามเมตรกว่าเลยนะครับเกือบสามเมตรครึ่งแต่ก็ยังเหนือกว่าเยอะครับลัตเวียช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มหล่นไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองที่อังกฤษครับความหวังอยู่ที่แฮร์รี่เคนนะครับหน้าเป้ากำแพงก็อย่างที่ได้เรียนไปครับคู่นี้สามเมตรกว่าอังกฤษน่าลุ้นมากกว่านะครับเกมรุกเข้าใส่เท่านั้นก็ถือว่าจัดกันกับอังกฤษครับมหาชนคนรักแห่อย่างเราขึ้นรถกันเลยนะครับไปต่อกันที่โปแลนด์กับมอลต้านะครับโปแลนด์วันนี้ก็ถือว่ากลับมาเล่นในบ้านสองนัดแล้วนะครับนัดนี้เป็นนัดที่สองนัดล่าสุดที่เปิดบ้าน ไปเนี่ยชนะลิทัวเนียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับกว่าจะจับติ้วมาเจอกันเนี่ยโอ้นมนานถมเถเลยผลงานของโปแลนด์กันก่อนครับเจ้าบ้านอย่างที่ได้เรียนไว้นัดแรกชนะมาเก็บสามแต้มมาได้ฉิวเฉียดไปแค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับบุกเข้าใส่เขายังเยอะนะครับแต่ทำได้แค่ประตูเดียวไม่ค่อยคมยิงนกตกปลาไปซะเยอะครับผลงานสิบนัดชนะสองเสมอสองแพ้ไปหกแฮนดิแคปสิบนัดทำเงินแค่สามเจ้าหนึ่งแพ้หกครับสกอร์สูงเจ็ดสกอร์ต่ำไปสามมาดูทางด้านของมอลต้าครับทีมรองบอลครับนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ฟินแลนด์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีสูสีมีชนะได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะชนะมอลโดวาชนะอันดอร่าชนะลิกเทนสไตน์ได้นะครับทีมท้ายๆของยุโรปเนี่ยมอลต้าก็ถือว่าสู้ได้ดูดีสูสีเลยนะครับผลงานสิบนัดมอลต้าชนะสามเสมอสามแพ้ไปสี่แฮนดิแคปสิบนัดทำเงินห้าแพ้ห้าสกอร์สูงสองสกอร์ต่ำไป เจ็ดนะครับอ่าสกอร์ต่ำไปแปดนะครับก็ถือว่าเหนียวครับเสียประตูยากกองหน้าประตูอยู่แล้วนะครับในกลุ่มนี้กลุ่ม G นะครับโปแลนด์กับฟินแลนด์นำเป็นจ่าฝูงมีอย่างละสามแต้มนะครับลิทัวเนียมอลต้ายังร่วมกลุ่มอยู่ยังไม่มีแต้มนะครับก็ถือว่ามีสี่ทีมสองทีมที่ลุ้นไปเนี่ยก็ถือว่าฟินแลนด์กับโปแลนด์ก็ถือว่าลอยลำนะครับกำแพงคู่นี้เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างโปแลนด์ครับเปิดมาเกือบสองเมตรน่ารักน่าลุ้นทีเดียวนัดที่แล้วมีแค่ประตูเดียวเสียใจนิดนึงนะครับไม่ผ่านแฮนดิแคปนัดนี้ลุ้นกันต่อไปกับโปแลนด์ละกันนะครับในคู่นี้ครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของซานมาริโนนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของโรมาเนียแดนผีดิบนะครับนัดล่าสุดเจอกันมาย้อนไปปี สองพันสิบเอ็ด เป็นโรมาเนียบุกมาเยือนซานมาริโนแห่งนี้นะครับชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผลงานของซานมาริโนนะครับในฐานะเจ้าบ้านวันนี้สามนัดล่าสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดไปเยือนไซปรัสนะครับแพ้ไปสองประตูต่อศูนย์เยือนลิกเทนสไตน์เนี่ยชนะได้ สามหนึ่ง ครับเล่นในบ้านล่าสุด Nations League เสมอกับยิบรอลตาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานสิบนัดชนะสองเสมอสองแพ้ไปหกแฮนดิแคปสิบนัดชนะสี่เจ้าสองแพ้สี่สกอร์สูงสามสกอร์ต่ำไปเจ็ดทางฝั่งของโรมาเนียครับนัดล่าสุดพลาดท่าแพ้กับ บอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาไปนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์คาบ้านเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ทำฟอร์มมาดีนะครับไม่ว่าจะชนะไซปรัส สี่หนึ่ง ชนะโคโซโว สามศูนย์ ชนะลิทัวเนีย สองหนึ่ง สิบนัดหลังผลงานดีในยูโรก็ผลงานดีแต่นัดนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับนัดล่าสุดแพ้ไปอีกนัดนี้จำเป็นต้องมีสามแต้มนะครับผลงานสิบนัดชนะหกเสมอหนึ่งแพ้ไปสามแฮนดิแคปเก้านัดเปิดมาทำเงินหกแพ้สามนะครับสกอร์สูงเจ็ดสกอร์ต่ำไปสามมาดูทางฝั่งของตารางคะแนนกันก่อนนะครับโรมาเนีย ยังไม่มีคะแนนเหมือนกับซานมาริโนนะครับกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่ม H นะครับมีไซปรัสบอสเนียออสเตรีย โรมาเนียแล้วก็ซานมาริโนนะครับก็ถือว่า ออสเตรียกับทางด้านของโรมาเนียเนี่ยน่าจะเป็นทีมยืนนะครับแต่ทางด้านของโรมาเนียพลาดท่าไปในนัดแรกนัดนี้จำเป็นต้องมีสามแต้มนะครับเปิดกำแพงมาเกือบสามเมตรทีเดียวสองครึ่งควบสามก็ยังมองที่โรมาเนียนะครับขอวัดใจไปกับโรมาเนียอีกหนึ่งคู่ครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของแอลเบเนียครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของอันดอร่านะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดในคัดเลือกบอลโลกครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับบ้านแอลเบเนียแอลเบเนียชนะไป หนึ่งศูนย์ บ้านอันดอร่าแอลเบเนียชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เช่นกันนะครับชนะได้ทั้งไปและกลับเลยผลงานห้านัดเจอกันแอลเบเนียชนะไปสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้อันดอร่าเลยนะครับที่ชนะแล้วก็กินแฮนดิแคปได้ล่าสุดก็คือย้อนไปปี สองพันสิบเก้า ในยูโรนะครับแอลเบเนียชนะได้สามประตูต่อศูนย์ในบ้านของอันดอร่านะครับบ้านแอลเบเนียสองนัดล่าสุดก็เป็น อันดอร่าทำเงินได้นะครับแฮนดิแคปเนี่ยแอลเบเนียทำเงินแค่หนึ่งในห้านัดนะครับอันดอร่าทำเงินไปถึงสี่นัดนะครับผลงานของแอลเบเนียล่าสุดไปเยือนอังกฤษแพ้ สองศูนย์ ถือว่าสู้ได้นะครับแต่ก็โอ้โดนอังกฤษโหมบุกเข้าใส่เน้นความเหนียวเสียน้อยที่สุดนะครับก็กินหูมาได้หนึ่งข้างหรือว่าเจ้ากันไปถ้าใครอยู่กำแพงที่สองเมตรอังกฤษวันนั้นนะครับผลงานสิบนัดหลังชนะสองเสมอสองแพ้ไปหกครับแฮนดิแคปสิบนัดทำเงินเจ็ดแพ้สามสกอร์สูงสี่สกอร์ต่ำไปหกถือว่าเป็นบอลรองที่ทำเงินได้เยอะทีเดียวในเวทียุโรปในรายการเมเจอร์ด้วยนะครับผลงานของอันดอร่าบ้างครับนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ลัตเวียไป หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นไปเยือนมอลต้าเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับเกมเยือนห้านัดหลังแพ้ไปสี่เสมอหนึ่งผลงานสิบนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้แปดที่ชนะเนี่ยชนะซานมาริโน่นะครับสองประตูต่อศูนย์ในเกมอุ่นเครื่องแฮนดิแคปสิบนัดทำเงินสามแพ้เจ็ดครับสกอร์สูงหนึ่งสกอร์ต่ำถึงเก้านัดนะครับก็ถือว่า เน้นรับอยู่แล้วครับเต็มระบบนะครับในกลุ่มนี้ก็มีทางด้านของอังกฤษลัตเวียเซอร์เบียนะครับอันดอร่าแอลเบเนียมีห้าทีมเลยนะครับอังกฤษก็น่าจะเป็นทีมยืนแหละครับ ยืนหนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีทางด้านของเซอร์เบียลัตเวียเนี่ยอาจจะมาสอดแทรกได้ในอันดับที่สองนะครับแล้วก็แอลเบเนียนี่แหละครับน่าสนใจทีเดียวนะครับวันนี้เจอกับอันดอร่าจำเป็นต้องมีสามแต้มลุ้นกันที่เม็ดที่สองไม่น่ายากเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับแอลเบเนียครับที่ลูกครึ่งควบสองจัดกันไปครับไปต่อกันที่คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนานะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของไซปรัสนะครับนัดล่าสุดเล่นกันปี สองพันสิบเจ็ด ในคัดเลือกบอลโลกโซนยุโรปนี้เลยนะครับปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด บ้านใครบ้านมันชนะไปนะครับบ้านไซปรัสล่าสุดไซปรัสชนะไป สามสอง บ้านบอสเนียล่าสุดก็เป็นทางฝั่งของบอสเนียชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผลงานสี่นัดเจอกันผัดกันแพ้ผัดกันชนะคนละสองนัดนะครับทั้งเกมเหย้าและเกมเยือน ผลงานของบอสเนียล่าสุดครับบุกไปเยือนทางฝั่งของโรมาเนียทำเรียกว่าทำช็อกแฟนบอลเลยนะครับชนะโรมาเนียได้ถึงบ้านเลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเสมอกับเนเธอร์แลนด์ได้ หนึ่งหนึ่ง ครับไปเยือนเยอรมันโดนไปเจ็ดเม็ดนะครับผลงานสิบนัดชนะหนึ่งก็คือชนะเกมล่าสุดเลยครับเสมอไปสองแพ้ไปเจ็ดแฮนดิแคปสิบนัดทำเงินห้าครับแพ้ห้าสกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำไปห้านะครับมาดูฝั่งของไซปรัสบ้างครับเก็บสามแต้มสำคัญมาได้กับซานมาริโน่ครับชนะได้ สองศูนย์ ในบ้านนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนโรมาเนียในเนชั่นส์ลีกครับแพ้ไป สี่ หนึ่ง เปิดบ้านชนะลิทัวเนียได้ด้วยนะครับ สองประตูต่อหนึ่งเกมเยือน สี่ในห้านัดหลังเนี่ยชนะไปสองครับแพ้ไปสามนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีทีเดียวเวลาเจอกับทีมในยุโรปนะครับถ้าทีมล่างๆไล่ๆกันเนี่ยไซปรัสยืนหนึ่งเลยนะครับผลงานสิบนัดชนะสี่แพ้ไปหกแฮนดิแคปสิบนัดทำเงินสี่เจ้าหนึ่งแพ้ห้าสกอร์สูงเจ็ดสกอร์ต่ำไปสามนะครับในตารางคะแนนเนี่ยไซปรัสมีสามแต้มครับเท่ากับบอสเนียวันนี้แย่งจ่าฝูงกันเลยนะครับถ้าจบเสมอก็ยังนำเป็นจ่าฝูงกันอยู่ทั้งคู่เลยนะครับ คู่นี้กำแพงเปิดมาเป็นบอสเนียครับอยู่ที่ลูกครึ่งเลยนะครับนัดล่าสุดฟอร์มประทับใจมากที่บุกไปเยือนโรมาเนียสวนกลับแล้วก็โป้งเดียวจอดนะครับแต่นัดนี้เจอกับทางด้านของไซปรัสบอสเนียจำเป็นต้องทำเกมรุกนะครับน่าจะต้องมาดูว่าเกมรุกจะดุดันขนาดไหนเมตรกว่าๆยากพอสมควรนะครับเจอไซปรัสช่วงนี้เหนียวเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับไซปรัสครับที่ลูกครึ่งครับจัดกันไปครับ ครบจบเรียบร้อยครับ คัดเลือกบอลโลกโซนยุโรปในค่ำคืนนี้นะครับหกคู่เดี๋ยวสรุปกันให้อีกทีนึงละกันนะครับคู่แรกลิทัวเนียกับฟินแลนด์นะครับคู่นี้ยังมองที่ฟินแลนด์ราคาปอๆนะครับอังกฤษกับลัตเวียใส่อังกฤษเต็มข้อล่อเต็มแข้งกันไปที่สามเมตรหรือสามเมตรกว่านะครับลุ้นกันที่เม็ดที่สี่เอานะครับโปแลนด์กับมอลต้ายังมองที่โปแลนด์นะครับเล่นในบ้านแบบนี้ต่อมาลูกครึ่งควบสองจัดกันไปกับโปแลนด์นะครับ ซานมาริโนกับโรมาเนียถือว่าห่างกันเยอะครับโรมาเนียจำเป็นต้องมีสามแต้มต่อสองลูกครึ่งควบสามต่อที่โรมาเนียครับแอลเบเนียกับอันดอร่านะครับคู่นี้ยังมองที่แอลเบเนียนะครับลูกครึ่งควบสองจัดไปนะครับบอสเนียกับไซปรัสคู่นี้ขอซื้อความเหนียวของไซปรัสครับลูกครึ่งควบสองหรือลูกครึ่งนะครับรองไปที่ไซปรัสครับหกคู่วันนี้จัดกันมันๆกับเหลานะครับพี่ๆท่านไหนอยากรับจานเด็ดจานชุดนะครับเปิดต่อราคาเท่านี้เปิดกำแพงเท่านี้ไปฝั่งไหนดีนะครับไม่รู้จะไปฝั่งไหนทักกันหาได้ที่ เอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับเหลาจัดให้ไม่ว่าจะเป็นจานเด็ดจานชุดรวมถึงทางด้านของบอลเข้าสูตรนะครับวันนี้มีเหมือนเดิมนะครับบอลเข้าสูตรเดี๋ยวจัดให้กันแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายครับที่ เอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับเหลารออยู่ครับค่ำคืนนี้ดูบอลกันให้สนุกพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ